สวัสดีครับ FC ทุกท่านนะครับวันนี้มี พระมาให้ชมกัน หลากหลายนะครับ เป็นเครื่องรางเป็นเสือเป็นสมเด็จ เดี๋ยวมาดูมีดเล่มแรกก่อน นะครับ นะครับ นะ ดูให้ชอบนะครับ ดูให้ใช่นะครับ เป็นมีดหลวงพ่อเดิมนะครับ เก่าเก็บนะครับเก่าเก็บ เดี๋ยวเปิดให้ดู เนี่ยใบเก่าแล้วครับ นะครับ ด้ำงาครับนะ เผื่อมีท่านใดชื่นชอบนะครับก็ทักทายมา ครับ นะครับ ก็ตามสภาพนะครับดูนะครับดู ให้ชอบแล้วทักมาเดี๋ยวมาดู หลวงปู่สุขอีกหนึ่งองค์นะครับ หลวงปู่สุขเลี่ยมเงินเก่า นะครับ อันนี้วัดอะไรนะผมก็ลืมชื่อแล้ว นะครับเป็นหลวงปู่สุข นะครับ ดูให้ชอบดูให้ใช่และทักมานะครับ นะเลี่ยมเงินเก่านะครับ ราคาเบาๆมาแบ่งปัน นะครับ นะฮะไปไวนิดนึงนะครับ นี่ นะเดี๋ยววางไว้ก่อน ประมาณนี้นะ เดี๋ยวมาดูอีกหนึ่งองค์ อันนี้เจ้าของบอกว่าเป็นหลวงปู่เอี่ยม ปิดตาหลวงปู่เอี่ยมนะครับ ปิดตาหลวงปู่เอี่ยมเป็นเนื้อเมฆพัด อุชชันลงค์ พอชัดไหมครับ ให้ชัดที่สุดนะครับ อุชชันลงค์ ก็ไม่ได้ถ่ายศัตรูไว้นะครับพวกนี้ก็ถ้าอยากชมก็ พยายามดูให้ชัดแล้วก็เดี๋ยวผมถ่ายรูปให้ดูอีกทีหนึ่งถ้าทักทายเข้ามาครับ เป็นปิดตาเนื้อเมฆพัด นะครับ นะเก่าแล้วครับมีจานมีอะไรครบนะครับเจ้าของบอก ผมก็ไม่ค่อยสันทัดนะครับ ลองดูมีราคาให้ กันเองนะครับเบาๆ กันเอง เดี๋ยวมาดูหลวงพ่อไปนะครับ พ่อไป พิมพ์นี้หายากนะครับ2478เหรียญที่ระลึก หลวงพ่อไปนะครับ เนื้อออกสำริดแล้ว นะครับเผื่อมีท่านใดชื่นชอบ นะครับ ดูให้ชอบดูให้ใช่และทักมานะครับ แคปหน้าจอมา อยากให้ท่านเห็นแล้วให้ท่านแคปหน้าจอแล้วส่งมามันจะง่ายครับ แล้วก็ดูที่ EP เท่าไหร่นะครับเพราะบางท่าน บอกไม่ถูกนะครับมาดูเสือ เขี้ยวเสือโคร่งนะครับ เป็นเขี้ยวใหญ่ นะครับเป็นเขี้ยวใหญ่นะครับ กระเช้าทองนะครับ นะ ทองอาจจะเปอร์เซ็นต์ไม่ใช่ทอง90นะครับอาจจะเป็นทอง70อะไรประมาณนี้ นะครับนะลองดูนะครับ ได้เอาตามสภาพแล้วกันเนาะ ครับขายตามสภาพดีกว่า ผมว่าจะรื้อออกมาอยู่เหมือนกัน นะครับดูนะครับเนี่ยเขี้ยวเสือ ครับรูจะเล็กๆนะครับ เขี้ยวเสือโคร่งนะครับ หลวงพ่อปานนะครับ เนี่ยมีจานหลวงพ่อปานอยู่ ครับชอบก่อนแล้วค่อยทัก นะครับมีปะหลวงพ่อปานนะครับนี่ สวย ตัวเบ้อเริ่มเลยนะครับตัวใหญ่นี่ตัวใหญ่นะครับ เดี๋ยวไวนิดนึง ผมไม่นี่วันนี้เพิ่งได้ นะครับ สิงห์หลวงพ่อเดิม เลี่ยมทอง เลี่ยมทองคลาสสิกสุดๆนะครับเสือสิงห์ไม่ใช่เสือสิงห์สามฝันหลวงพ่อเดิมนะครับ เก่าครับ เอาให้ชอบเอาให้ใช่ นะครับ อันนี้เก่าเลยดูดิ ทองเทิง เก่าเก่า นะครับเนี่ย ดูแกะมือตวัดนี่ครับ สวยมากสวยงามมาก เดี๋ยวผมให้ดู อีกหนึ่งองค์นะครับ นี่อีกหนึ่งองค์ ครับ อันนี้ไม่ทราบที่นะครับ จะเป็นทางอีสานหรือเป็นทางภาคกลางไม่แน่ใจโอ้แต่เลี่ยมเงินแบบ เรียบแบบใช้เลยครับ ได้มาแบบนี้นะฮะ นะ สนิมแดงเผื่อมีท่านใดชื่นชอบนะครับทักผมมาแล้วกันเอาแบบไม่แพง แบ่งปัน นี่สมเด็จนะครับ นี่ผมไปเลี่ยมมาใหม่นะครับ เลี่ยมมาสวยงาม พระราม 8นะครับ ทีแรกก็จะขายสัก 10,000สมเด็จอย่างเดียวพอเลี่ยมทองแล้วสวยขายเปิดสัก 35,000แล้วกันองค์นี้ ก็มีท่านใดชื่นชอบนะครับ ฮะนี่ครับ ลองดู สวยจริงนะครับ เป็นพิมพ์ใหญ่นะครับ เลี่ยมทองเป็นพิมพ์ใหญ่ เนื้อสวยมาก นะครับ เดี๋ยวมีองค์สุดท้ายเป็นเสืออยู่ในกระเช้า นะครับไม่แกะดีกว่า อันนี้ไม่แกะ ครับเป็นเสือ เป็นหลวงพ่อปานอีกตัวหนึ่งครับก็ได้มาวันนี้ก็อยากให้ชมกัน นะครับอย่างนี้ นะครับ ยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับ สวยงามนะครับ ชอบก็แอดไลน์ผมเข้ามาแล้วกัน 08895952 92 9 0889595294 นะครับ แอดไลน์เข้ามานะครับ ถ้าอยากชมองไหนก็ แอดไลน์เข้ามาแล้วกันนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ชมเต็มๆถ่ายรูปให้ดูนะครับ เนาะถ่ายรูปให้ชมกันนะครับ ลองทักทายมาวันนี้ ออกจากหลวงพ่อเงินไม่มีเลย นะครับหลวงพ่อเงินไม่มีเลย นะครับ มีแต่ ได้มาแต่ละวันนะครับ ให้ชมเลยนะครับนะ ดูนะครับ ของสวยๆนะครับราคาแบ่งปัน นะครับ บางท่านได้ราคาไปก็ ไม่กล้าต่อผมนะครับต่อครับนะมีอะไรคุยกัน นะครับมีงบเท่าไหร่ คุยกันดีกว่านะครับ สำหรับวันนี้ผมสันบางคลานไปก่อนครับสวัสดีครับ